ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยมีผลกระทบจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะเป็นฉบับที่ 9 โดยวันที่ 19-20 พฤศจิกายนนี้ไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดปัจจัยเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ฝนตกหนักมากบางแห่งวันนี้ถึง 23 พฤศจิกายนเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยห่างฝั่งของทะเลอันดามันก็ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้ค่ะสำหรับพื้นที่ฝนตกหนักในระดับสีแดงได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสฝนตกหนักในระดับสีเหลืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล มาดูพยากรณ์อากาศรายภาคกันบ้างนะคะภาคเหนือฝน20%มีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสยอดภูหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6 องศาเซลเซียส ภาคกลางฝน20%อากาศเย็นลมแรงอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสกรุงเทพปริมณฑลฝนเล็กน้อยบางแห่งอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกฝน30%อากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง80%ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ค่ะฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรค่ะ จะพาไปติดตามเทศกาลรับลมหนาวในหลายพื้นที่เลยนะคะอย่างที่ภูเรือจังหวัดเลยอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะอุณหภูมิบนยอดดอยที่ภูเรือเนี่ยประมาณ 11 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะคะในพื้นที่ก็มีการจัดงานเกี่ยวกับเทศกาลต้นคริสต์มาสนะคะก็มีต้นคริสต์มาสที่สวยงามกว่า 50,000 ต้นเลยนะคะบนพื้นที่ 5 ไร่เลยทีเดียวค่ะ มีภาพความสวยงามของหมอกขาวละมุนลอยปกคลุมทั่วแนวเขาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะที่เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายหมอกลงจัดอุณหภูมิต่ำสุด 11 องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นรับแสงแรกธรรมชาติที่สวยงามของภูเรือกันอย่างคึกคัก อุทยานแห่งชาติภูเรือช่วงเดือนพฤศจิกายนอากาศเย็นสบายนะคะแล้วก็ เงียบสงบด้วยพื้นหญ้าเขียวชอุ่มเหมาะแก่การมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ มีการประกาศเตือนให้นักท่องเที่ยวเตรียมเสื้อกันหนาวอุปกรณ์กันหนาวกันมาให้พร้อมเพราะอากาศในพื้นที่ทยอยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยสภาพอากาศโดยรวมของพื้นที่จังหวัดเลยอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องต่ำสุดเช้าวันนี้อยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นเลยนะคะแล้วก็มีหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดเลยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะที่ภูเรือยังเตรียมจัดงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ 14 ประจำปี 2568 จะมีพิธีเปิดในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ค่ะและจัดต่อเนื่องไปจนถึงมกราคมปีหน้าบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือภายในงานนะคะจะพบกับต้นคริสต์มาสกว่า 50,000 ต้นในทุ่งคริสต์มาสบนพื้นที่กว่า 5 ไร่เป็นทุ่งสีแดงสดใสสวยงามค่ะ งานปีนี้มีกิจกรรมพิเศษนะคะการแข่งขันวาดภาพระบายสีในหัวข้อคริสต์มาสแห่งความภักดีน้อมถวายสดุดีพระพันปีผู้ทรงพระเมตตาเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมชวนชมต้นแมคคาเดเมียที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงปลูกต้นแรกของจังหวัดเลยที่ศูนย์วิจัยพืชสวนเลยค่ะ
ส่วนที่แม่ฮ่องสอนค่ะจะพาไปดูบรรยากาศสวนสวยๆนะคะทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมตอนนี้เนี่ยดอกบัว บานสีเหลืองอร่ามเต็มขุนเขาแล้วนะคะเป็นดอกบัวตองที่เปิดให้ชมความงามอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเทศกาลดอกบัวตองบานถือเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญในระดับจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของพื้นที่อำเภอขุนยวมโดยเฉพาะดอยแม่อูคอนี่นะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงระดับประเทศได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติกันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ งานในปีนี้เป้าหมายหลักก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนในพื้นที่ก็เปิดให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการนำเสนออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกิจกรรมที่หลากหลายนะคะเนี่ยค่ะเด็กๆก็ใส่ชุดชาติพันธุ์เต้นรำกันอย่างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ